MR.DRIVER ครับตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ที่จุดชมวิวนะครับแม่น้ำกกที่ วัดถ้ำพระนะครับ เชียงรายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับ นี่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ถึงจะเป็นสถานที่เดินออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นหาดเชียงรายนะครับนะฮะ นี่ครับหาดเชียงราย นี่นะครับฝั่งนั้นนะครับเป็นหาดเชียงรายนะครับผม นี่ครับอันนี้คือแม่น้ำกกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งของวัดถ้ำพระเนี่ยก็จะมี เป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นที่เดินออกกำลังกายเหมือนกันนะครับนี่ยาวมาเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวถ้ำนะครับทางนี้นะครับ แต่ค้างคาวเยอะมากนะครับ นี่จะเป็นทางขึ้นมานะครับ นี่แม่น้ำกกนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่บนโขดหินเลยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นโขดหินนะฮะตรงนี้แล้วก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นน้ำกกนะครับ นี่ฮะ อันนี้ทางที่เดินขึ้นมานะครับโน่นนะครับ ทางเดินขึ้นมาเดินมา ตามสะพานนี้นะครับก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม นั่นก็เป็น หาดเชียงรายนะครับตอนนี้ก็ ปิดนะครับเพราะว่า สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ยัง ปิดกันอยู่นะครับ แต่ก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะครับหรือก่อนจะมีรอบ3นี่ก็ คนจะมาเล่นน้ำเต็มนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งกินอาหารนะครับเป็นซุ้มอาหารนะครับ ฝั่งโน้นนะครับใช่หมดนะครับหาดเชียงรายตอนนี้เงียบเชียบเลยครับ นี่ ตอนเย็นก็คงจะมีคนมาออกกำลังกายบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็น เหมือนเป็นถ้ำนะครับเป็นเขาภูเขานะครับเป็นเขาหินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหินนะครับ ตรงนี้ นะครับเป็นหิน แล้วก็ องค์พระก็จะตั้งอยู่ด้านบนหินนะครับ หินนะครับ นี่ครับทางขึ้นเราขึ้นทางนี้ครับ นะครับขึ้นทางนี้ แล้วก็หาดเชียงรายนะครับ หาดเชียงราย นี่ก็เป็น ถนนที่เดินออกกำลังกายนะครับเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย นี่ก็เดิน ตามตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่รู้เดินไปไหนนะฮะ นี่ ภูเขา หิน ซูมไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระฤาษีนะ ด้านในโน่นนะครับ ขึ้นได้ไหม ลองขึ้นไปดูครับ ปึ๊บขึ้นมานี่นี่อ๋อนี่ครับ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับของพระฤาษีที่นั่งอยู่นะครับ นี่ครับ นี่มีข้าวของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ด้านล่าง มีอะไรไหม อ๋อนี่ครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับ ทางนี้ก็จะมีนะครับมีเหมือนกันเป็นพระฤาษีนะครับทางนี้ ไม่แน่ใจว่ามีค้างคาวหรือเปล่านะครับ นะครับ ทางขึ้น นี่เป็นพระฤาษี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ท่านชื่ออะไรนะครับไม่แน่ใจเพราะว่า ก็ไม่ได้หาข้อมูลมานะครับผม เดี๋ยวเราลงดีกว่าครับ ครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงก้อนหินก้อนนั้นที่มีพระพุทธรูปนะครับนะฮะ นั่นครับตรงนั้นนะครับผม แล้วก็เดินมาแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทางขึ้นก็ชันนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เดินมาก็จะมาขึ้นตรงนี้ นะครับพระพุทธรูปก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะถึง จุดชมวิวนะครับตรงนี้นะครับผม ดู เสียงธรรมชาตินะครับจิ้งหรีดเลไล น้ำกกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปเดิน ชมบริเวณทางขึ้นถ้ำนะครับ ว่า นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณกว้างนะครับ ลานจอดรถอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับถ้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะว่าถ้ำจะอยู่ทางขึ้นจะอยู่อีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่นะฮะ เป็นภูเขาหินนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าผานะครับ ด้านในก็จะเป็นรูรูเป็นรูเป็นรูนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เนี่ย นั่นไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า นี่นะครับ เป็นรูเป็นรูเป็นถ้ำเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะครับ ขององค์พระประธานนะครับตรงนี้ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นหน้าผานะครับ หน้าผา อันนี้ก็จะเป็น นี่ฮะเป็นที่ประดิษฐานของ องค์พระพุทธรูปนะครับตรงนี้นะครับผม ครับด้านบนจะเป็นหน้าผา นี่ก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำนะครับ ทางขึ้นถ้ำก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับแต่ขออนุญาตไม่เดินขึ้นไปนะครับเพราะว่า ค้างคาวเยอะมากนะครับก็จะมีพวกขี้ค้างคาวอะไรตกหล่น บนพื้นเยอะนะครับ นี่ครับเป็นหน้าผาเลยนะฮะตรงนี้ และมีถ้ำอยู่ด้านในนะครับ นี่ ผมเคยเดินขึ้นไปครั้งหนึ่งแต่ว่าค้างคาวมันเยอะเกินนะขี้ค้างคาวเยอะนะครับ ก็เลยขออนุญาตไม่เดินขึ้นไปนะครับ นี่จะเป็นค้างคาวนะครับบินไปบินมาเต็มเลยครับเห็นไหม นี่ครับทางขึ้นเลยนะ คือต้องถอดรองเท้าครับ มันก็เลย เพราะว่าเคียงคาวมันจะตกเต็มพื้นนะครับนี่ครับพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นวิหาร หลังเล็กๆนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ หนึ่งองค์นะครับ นี่เป็นลานจอดรถนะครับ ก็แค่นี้ครับก็ขอจบคลิปนะครับ วัดถ้ำพระนะครับเชียงรายไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ